ช่วงปลายปีแบบนี้หลายบริษัทก็คงคิดที่จะจัดงานเลี้ยงหรือแจกของรางวัลให้กับพนักงานกันบ้างใช่ไหมล่ะคะ แต่เงินที่เราจ่ายไปหรือของที่เราแจก ไม่ใช่ทุกอย่างที่ทางกรมสรรพากรอนุญาตให้เรานำมาเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ 1. แจกรางวัลตามงานประเพณี ไม่มีในระเบียบบริษัท เช่น นายสมชาย เป็นเจ้าของธุรกิจ จัดงานเลี้ยงประจำปี และแจกรางวัลให้กับพนักงาน แต่ไม่เคยกำหนดไว้เป็นระเบียบชัดเจน 2. แจกรางวัลตามงานประเพณี มีอยู่ในระเบียบบริษัท เช่น นางสมหญิงเจ้าของธุรกิจ จัดงานเลี้ยงประจำปี แจกรางวัลพนักงานเหมือนกัน แต่บริษัทมีระเบียบกำหนดไว้ชัดเจน เป็นลายลักษณ์อักษร 3. แจกรางวัลจากการชิงโชค เช่น บริษัทน้ำดื่มจำกัด แจกรางวัลชิงโชคใต้ฝาน้ำอัดลม แล้วผู้โชคดีดันเป็นพนักงานของบริษัทเอง ซึ่งจากตัวอย่าง 3 ข้อนี้ก็มีเรื่องภาษีมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนั่นเองค่ะ ถ้าการแจกรางวัลต่างๆ ไม่มีอยู่ในระเบียบบริษัท ก็ไม่สามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้นะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมมาดูในตารางนี้กันเลยค่ะ การแจกของรางวัลตามประเพณีไม่มีระเบียบบริษัทจะไม่หักหน้าที่จ่าย เพราะไม่เข้าเงื่อนไขของการมีเงินได้ ตามมาตรา 40 แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ สำหรับภาษีเงินได้นิติบุคคล การให้โดยเสน่หาเจาะจง ถือเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้าม ตามมาตรา 65 ตรีวงเล็บ 3 บริษัทจะนำรายจ่ายนั้นมาเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีไม่ได้ ส่วนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ถือเป็นเงินได้พึงประเมิน ที่ได้รับยกเว้นสำหรับบุคคลธรรมดา ตามมาตรา 42 วงเล็บ 28 ค่ะ ต่อมาการแจกของรางวัลสำหรับการจัดเลี้ยงตามระเบียบบริษัท เป็นเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 สามารถหักหน้าที่จ่ายรวมกับเงินเดือนได้ ส่วนภาษีเงินได้นิติบุคคล การจ่ายสวัสดิการพนักงานถือเป็นรายจ่ายเพื่อบริษัทโดยตรง และภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็ไม่ได้รับการยกเว้นนะคะ สุดท้าย การแจกของรางวัลจากการชิงโชค ไม่ว่าจะเป็นการแจกพนักงาน หรือแจกในการส่งเสริมการขายก็ตามค่ะ ผู้รับอาจจะเป็นใครก็ได้ หากมีการสุ่มของรางวัล การประกวด การแข่งขันชิงรางวัล หรือการชิงโชค รายได้ดังกล่าวจะเข้าลักษณะเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 ต้องหักหน้าที่จ่าย 5% นะคะ ส่วนภาษีเงินได้นิติบุคคล สามารถนำรายจ่ายนี้ไปเป็นค่าใช้จ่ายได้ หากจ่ายเพื่อส่งเสริมการขาย หรือจ่ายตามวัตถุประสงค์ของกิจการค่ะ และภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ก็ถือว่าเป็นเงินได้พึงประเมินที่ไม่ได้รับยกเว้นด้วยนะคะ สรุปแล้วนะคะ การแจกรางวัลพนักงานหรือการจัดเลี้ยงประจำปี สิ่งที่บริษัทควรระมัดระวังก็คือ บริษัทได้กำหนดการให้และการจัดเลี้ยงนี้ไว้ในระเบียบนโยบายของบริษัทหรือไม่ค่ะ เพราะจะเกี่ยวเนื่องกับค่าใช้จ่ายทางภาษีที่ต้องนำไปใช้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ หากมีการให้สิ่งของหรือการให้บริการ บริษัทจะต้องนำจำนวนดังกล่าว มาคิดเป็นฐานภาษีขายด้วยค่ะ เพราะทางภาษีถือเป็นการขายนั่นเองค่ะ ดังนั้นตอนจะให้ของพนักงานก็ต้องตรวจสอบ และเช็คเรื่องภาษีดูดีๆก่อนแจกนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้เข้าใจเรื่องบัญชีและภาษีกันมากขึ้นนะคะ